อร่อยไหมลูก
เผ็ด
<coughs> เผ็ดเหรอ ส้มตำปูปลาร้า น้ำตกหมูปลาดุกย่าง อืมชนกินอร่อยเลย ชนหิวข้าวจัด อยากกินปลาดุกย่างมาหลายวันละ วันนี้แม่จัดให้
เผ็ดอ่ะ
เออเขาทำเผ็ดอ่ะ ทำเผ็ดทุกอย่าง ชนกลับจากเรียนพิเศษหิวข้าวครับ อยากกินข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ไม่มี จัดอาหารอีสานให้เลย ชนเป็นลูกครึ่งใช่ไหม
ไม่ใช่
ลูกครึ่งอะไร ลูกครึ่งอะไร นครศรีธรรมราชกับร้อยเอ็ด
เผ็ด
<laughs> แม่ก็เผ็ด อิ่มไหมลูกข้าว ชน วันที่หนึ่งพ่อไปจันทร์ถามพ่อเลย แกล้งพ่อ ว่าหนูไปด้วย นะ แกล้งพ่อขอพ่อไปด้วย
เฮ้ยเผ็ด
<laughs> เองฉันเปล่า นะ เข้ามาเองชนมารยาทไม่ดีเลย
ฮะ
กินแล้วเลย
อืม
มาเด้อค่ะเด้อ มากินส้มตำปูปลาร้าน้ำตกหมูปลาดุกย่าง เผ็ด ชนหน้ามืดหมดแล้ว เผ็ด กินแล้วเก็บไว้ส้มตำเก็บไว้ให้แม่กินอีก เดี๋ยวแม่ นอนก่อน ถ้าตื่นก่อนเดี๋ยวแม่กินอีก ปลาดุกท่อนหัวเอาไปให้หูมันนะ ให้เต้าหู้มันกิน
อืม
ปลาดุกท่อนท่อนหัวนะกินกินทางนั้นนะ ไปหางมันนั่นนะ ทางหัวตรงพุงไม่ต้องกินเอาไปให้หูมัน
อิ่ม หัวให้มันใช่ไหม
ใช่ครึ่งพุงครึ่งอะไรนั่นนะกินแค่หางหางมันไป
อิ่มแล้ว
ตรงพุงมันก็เอาไปมันแดงแดงอยู่เลยมันย่างไม่สุกหรือไงวะเนี่ย ลูกชายล่ะ ชนครับตั้งใจกินก่อนลูก เดี๋ยวรอกินในนี่ให้ก่อนค่อยเอาไปให้หู้มัน
อิ่มแล้ว
อ่ะกินแล้วก็ไปเทให้มันหมดเลยถ้างั้นนะ ไปเทให้ไอ้หู้มันหมดเลย ดูมือกับขวดน้ำทีนี้ เอานี่ไปเทข้างนอกให้ไก่ด้วยลูก แล้วมันก็ไม่เก็บอันนี้ไปทิ้งด้วย ล้างมือดีๆนะลูก งูกินเลย กินเลย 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 งูกินแล้ว เร็วเร็วไปกินโน่นน่ะ ไปกินโน่น กินปลาดุกย่างเอาเลย เดี๋ยวไก่มาแย่งมึงดิ ไป ไม้ตา ตามันมัวแล้วค่ะ ตามันตาฟางแล้ว มันแก่แล้วตัวนี้ หมาพ่อ พ่อเสียแล้ว แกรักของแกมากเลยไอ้ฮุง แก่แล้ว ตาก็ฟางมัวแล้ว มองไม่ค่อยเห็น ไก่เยอะค่ะ เต็มเลย ไก่เยอะ ไก่แจ้ ไก่ป่า เป็นเลี้ยงไก่ผสมแล้ว